ไม่รู้แล้วล่ะ
โทรศัพท์ใครดังเร็วดูสิ
ฮะ
โทรศัพท์ใครดัง
สงสารพ่อทำไมเอ่ยพ่อไม่ได้น่าสงสารเนอะ
ฮะ
มาดูโทรศัพท์ใคร
เขาบอกว่าสงสารพ่อสงสารพ่อทำไมเอ่ย
ฟังเสียงโทรศัพท์ใคร ฟังก่อน กระเป๋าว่าบุ๋ม
อ๋อนี่แหละ ป้าป้า ป้าบุ๋มป้าป๊าโทรมา
ฮะ อ๋อ ทำไมอ่ะ ไม่แล้วขี้เกียจ อืม เอาออกได้ไหมอันเนี้ย ตะคอกเสียงดัง อ้อ โมเดลคะ
ฮะ
ป้าตะคอกปู่เจเหรอคะ ไม่จ้า เป็น character ของบ้านค่ะ บ้านเสียงดังเนาะ เหนื่อยจัง บ้านใครบ้านมันเนาะ
เราต้องอยู่กับความจริงนะทุกคน
เราต้องตั้งสติว่าแต่ละบ้านมันไม่เหมือนกันชีวิตอะ ไม่งั้นอีกนิดนึงนึงหนูต้องเป็นโรคประสาทนึกออกมาถูกเจออย่างนี้บ่อยๆอะ ว่าแบบ ชีวิตมันอะไรกันนะกันหนา คือถ้าพ่อจะน่าสงสารถ้าหนูแบบไม่ตั้งใจทำมาหากินไม่แบบ ไม่เอาถ่านเอาแต่เรื่องราวให้เอาแต่ภาระให้อันนั้นน่าสงสารพ่อกับแม่เลยสงสารรีบสงสารเลยอันเนี้ยไม่ได้ทำอะไรเลย จริงๆ
วันวันหนึ่งจะมีแต่ดราม่าอะไรเนาะ
นึกออกปะ คือก็รู้แล้วว่าแบบ character แบบนี้ถ้าพูดมามันจะน่ารักมากหรืออะไรอย่างเงี้ยแต่ว่ามันแบบ บ้านบ้านเสียงดังอะ แต่ก็สุดท้ายแล้วก็ยังเป็นคนที่รู้จักกาลเทศะว่า สมมุติคนที่เขาไม่ชินกับ character แบบนี้ฉันก็ไม่ได้ทำแบบนี้ใส่เขานึกออกปะ
อย่างพี่จุ๋ม อย่างพี่จุ๋มป้า พี่จุ๋มเขาชินแล้วล่ะ พี่จุ๋ม พี่จุ๋มชินกับนิสัยหนูแล้วใช่ปะ พี่จุ๋มชินกับนิสัยหนูแล้วใช่ปะ
ไม่ไม่ชิน
ทำไมอะ
ไม่ชินเลย
แล้วชินกับนิสัยป้าบุ๋มปะ
ปรับตัวยังไม่ได้เลยตอนนี้ฮะ
ชินกับนิสัยป้าบุ๋มปะ
ไม่ชินปรับตัวไม่ได้เลยเนี่ย
ใครก็รู้ว่าเธอปรับตัวได้แล้ว ฉันทำแบบนี้กับเธอทุกวัน
มันมีนะ มันมี moment ที่รู้สึกว่า อุ้ย อยากเป็นผู้หญิงแบบ ไม่หงุดหงิด ไม่โวยวายอยากเป็นแบบผู้หญิงพลังบวกอะนึกออกไหมมันมีนะ มีอยู่วันหนึ่งรู้สึกว่า อยากแบบ เอออยากก็เป็นคนน่ารักน่ารักที่แบบยังไงก็ได้อะไรเงี้ย แต่ก็แบบพอทำแล้วมันก็ไม่ใช่ตัวเองอยู่ดีอะ
มันทำมันก็ทำยากนะคุณเนาะ เออ
แต่ก็ไม่ได้บอกว่าการเป็นตัวเองมันดี ก็รู้ว่าตัวเองเป็นยังไง แต่ก็ คือก็อยู่กับคนที่เขารับเราได้นึกออกไหม มันเป็น character ค่ะ ไม่ถ้าแบบไม่รู้ก็คือมันแค่เป็น character เฉยๆอย่าให้โมเดลต้องพูดแทนป้าบุ๋มนะ
หลานก็อารมณ์คล้ายๆป้าเนี่ย
หลานก็พอๆกัน มันเป็นเชื้อแก
หลานก็อารมณ์คล้ายๆป้า
เฮ้ยมีรอยอย่างนี้เหรอ
เราเติบโตมาในสภาพแวดล้อมแบบนี้ล่ะ
เขามันอยู่ที่สายเลือดค่ะ
ก็ปูเจนเลี้ยงมา
เออเห็นไหม
เพราะอะไรนะ
ปูเจนเลี้ยงมา
แล้วป้าใครเลี้ยงมา
ปูเจน
เออ แล้วออกมาเป็นยังไง
เหมือนกันเลย
เห็นไหม
แล้วตอนเด็กๆปูเจนเขามัดผมแค่แบบหางไม้อย่างเดียวปะ
ป้าจะบอกให้นะที่โมเดลไม่ได้ตัดผมหน้าม้าตอนเด็กป้าโดนมาหมดแล้ว แล้วป้าโดนยิ่งกว่าโมเดลป้าไม่ห้ามใส่กางเกงขาสั้นด้วย
จริงเหรอ
เออแต่ใส่กระโปรงสั้นได้แต่ห้ามใส่กางเกงขาสั้น
เพราะอะไรอ่ะ
ป้าก็อยากป้าก็ถามเขาเหมือนกันว่าเพราะอะไร เขาบอกว่าขาสั้นมันโป๊
ผู้หญิงไง
แล้วแล้วกระโปรงอ่ะ
ไม่โป๊
เขาเป็นผู้หญิงไง พี่ถึงตอบให้
เรื่องเกงขายาวใส่ได้ปะ
กางเกงขายาวใส่ได้แต่ผมห้ามตัด
แล้วปกติเวลาพวกผมไปเรียนปูเจนเขามาแต่ผมห่างมาปะ
ถักเปียจ้ะ
เดี๋ยวห่างมาอย่างเดียวเลย แล้วปูเจนปูเจนเขา เปิดหน้าผากถึงเนี้ยอะไรแล้วปะดูเยอะขนาดเนี้ย แล้วถ้าไม่ติขนาดเนี้ยไปโรงเรียนไม่ได้ ถ้าไม่ถึงขนาดเนี้ยปูเจนเขาไม่ให้เราไปโรงเรียน
โมเดลต้องดูสภาพหัวตัวเองด้วยว่ามันกระเซิงขนาดไหน
ฮะ
ต้องลองดูสภาพหัวตัวเองด้วยว่าเราอะ
แล้วคือปูเจนให้เราเปิดไปขนาดเนี้ย เนี่ยเราผากเลยขนาดเนี้ยดูอายเพื่อนมากเลยอ่ะวันนี้ก็ห่างมา
เหมือนหนูเลยพี่จอม
หืม อะไรนะ
เหมือนหนูเลย
น้องเดวเหรอ
อืม
อายเพื่อน
อันนี้แพงก็แพงแต่ว่าใส่ไม่สบายเท้าเลยเนาะ
เอาไหน
เนี่ยเท้าผู้หญิงเนี่ย
ไหน
ช่วงปรับทุกข์
แต่ว่าพอเป็น พอเป็น
ไม่ได้
อันนี้อันนี้นิ่มอันนี้นิ่ม
ของป๊าป๊ากับพี่ได
เออ
ใส่ทำไม
ยอมเฉยๆ แต่ว่าของป้าบุ๋มมันแข็งแพงแข็ง
ไหนอะ
เธอลองทำไมของป้าบุ๋ม ของป้าบุ๋ม
แล้ว
เอาลองทำไมล่ะ
แล้วเธอลองทำไมอะของเขาอะ เธอแข็งจริง แข็งอะ โหเธอทำให้มันสกปรก
เวอร์แล้ว
พี่จุ๋ม
เธอดู
มาช่วยเปลี่ยนให้หน่อย
เธอดู
หาเมคใส่ใกล้อันนี้หน่อยเปลี่ยนให้หน่อย
เธอดู คุณมารี คุณมารีเธอดู
อันนี้เขาเปิดตัวเรือนมันขึ้นไม่ได้
เสร็จแล้ว
ดู
ไหนอันไหนนะ เอาอีพิมพ์ไปไหนเนี่ย น้องเดวพิมพ์ใจอยู่ไหน
จริงๆ
น้องเดวหนูไปดูพิมพ์ใจสิ พิมพ์ใจอยู่ไหน
นั่งนั่งอยู่นู่น
ไหน
นู่นโโซฟานั่นน่ะ
อันนี้ให้ทำอะไรนะลองใช่ไหม
ไม่หาหาอันเปลี่ยนให้หน่อยมันไม่ได้
หานเปลี่ยน
อืมมันไม่สวย
อ๋อมุกอันนี้ไม่สวย
อืมมันโชว์ตัวเรือนไง
มาเอาของคุณของของของ
ของหนูอะ
เอาของคุณบุ๋มใช่ไหม
ใช่มันต้องของหนู
มีอยู่แล้วสีนี้ไง โอ้ยได้ของเสร็จแล้ว
แต่บ้านนี้แม่เขาไม่ยอมให้ทำผมหน้าม้าไงนึกออกปะ
แต่เราชอบทำผมหน้าหมา อยากได้
ได้แต่ฝัน
นี่อันนี้คล้ายกันเนาะ
ดูหน่อยมันสวยหรือเปล่า
สวย ใช่เลยจ้ะ นี่คล้ายสุดเลย
ใช่เปิดเหม่งรับทรัพย์ ไม่ให้ตัดหน้าม้าแต่อันนี้ก็คือเหมือนบอกว่าไม่ชอบ
เดี๋ยวก็เกลียดเหมือนกัน
เสร็จแล้วได้แล้ว
จะใส่กาวเลยไหม หรือว่าไว้ก่อน
ได้ ดูสิทานี่เลย นี่อะไรนะ กันแดดวะ
I love you forever.
รองพื้นหุ่นอยู่ไหนนะ
โมเดลความในใจเขาแหละเอ็นดู
ไป
มันเริ่มเหมือนเกินไปละตอนเนี้ย
แม่ปาร์ตี้เลย
เดลอยู่ปออะไรคะ
ปสี่ค่ะ
ปสี่ค่ะใกล้ขึ้นเยียเยียยัง
ให้ขึ้นเยียไฟแล้ว
ใกล้ใช่ไหม
ใช่แล้ว อีกสองเทอม อีกสองเทอมก็ขึ้นเยียไฟแล้ว
ร้านเหรอไปแกเออไปที่มาดามมุกค่ะ ไปที่มาดามมุก
ลูกเคยไปหาบุ๋มที่นี่ใช่ไหม
ใช่